สวัสดีนะคะทุกคน ช่วงนี้หลายคนอ่ะก็อาจจะมีสิ่งที่ต้องทำแล้วก็สิ่งที่อยากทำเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ แล้วจะทำยังไงอ่ะให้เราอ่ะสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจไว้หรือว่าตั้งใจที่อยากจะทำอะไรแค่รายวันหรือรายสัปดาห์เราก็สามารถที่จะทำสิ่งนั้นอ่ะเสร็จสัก เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่างบางคนอ่ะมีความรู้สึกว่าตั้งเป้าไว้แล้วมันก็ยังไม่ได้สักที แล้วพอหลายๆครั้งติดกันเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนเหนื่อยอ่ะเหนื่อยใจตัวเองแล้วก็เหนื่อยกับความคิดตัวเองแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำสิ่งนั้นอ่ะไปเพื่ออะไรแล้วก็เหมือนแบบวันหนึ่งเราจะเลิกทำแต่ถ้ามีวิธีการที่ตั้งเป้าหมายนะคะเจี๊ยบได้อ่านหนังสือจากหลายๆเล่มแล้วก็ได้เรียนในเรื่องของกฎแรงดึงดูดแล้วก็ nlp มาจากโค้ชครูหลายๆคนเนี่ยวิธีการตั้งเป้าหมายอ่ะเราจะต้องตั้งให้ทรงพลังนะคะเพราะว่าทำถ้ามันไม่มีแรงฮึดมากพอไม่มีอะไรที่มาทำให้เราอ่ะลุกขึ้นมาทำอ่ะมากพอเราก็จะไม่เห็นความสำคัญในสิ่งนั้นแล้วเราก็จะล้มเลิกมันไปได้มันเหมือนว่ามันเหมือนกับว่าอะไรที่มันแบบมันอ่อนแรงแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่มาให้กำลังใจเราไม่มีแรงบันดาลใจที่เราอ่ะอยากจะลงมือทำในสิ่งนั้นน่ะมันไม่เห็นภาพมันไม่เห็นถึงความรู้สึกมันไม่เห็นถึงว่าสิ่งที่ทำไปอ่ะมีความสำคัญเป็นเพราะอะไรอะไรพวกนี้เราก็จะไม่อยากทำไป แต่สิ่งนี้นะคะที่จะทำให้เพื่อนๆอ่ะลงมือทำได้ในทุกๆวันสามารถที่เข้าใกล้เป้าหมายได้ในทุกๆวันเนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าสามวิธีนี้เป็นอะไรบ้างเพื่อนๆสามารถกดไลค์แล้วก็แชร์ไลฟ์นี้ได้เลยนะคะหลายๆทุกคนเนี่ยที่เขาเข้ามาดูเขาก็จะได้รู้เลยว่าอ๋อมันมีวิธีการแบบนี้นะที่เราอ่ะสามารถที่จะทำให้เราอ่ะเข้าใกล้เป้าหมายของเราได้ในทุกๆวันสวัสดีทุกคนเลยนะคะ อย่างวิธีแรกเลยเนี่ยให้เราเขียนเลยนะคะคือให้เราเอากระดาษหรือว่าเอาสมุดเอาอะไรก็ได้อะมาเขียนเป็นสองฝั่งตีเส้นตรงกลางเลยนะฝั่งแรกเนี่ยให้เราเขียนในสิ่งที่เราอะรู้สึกว่าเราอะไม่ชอบตัวเองเลยอะในตอนเนี้ยเขียนมาให้เยอะที่สุดเลยนะคะ ยี่สิบสามสิบ ข้อเลยเจี๊ยบก็ทำแบบนี้เหมือนกันเหมือนตอนแรกอะเราจะเขียนเลยแบบว่า เราไม่สวยเราพูดไม่เก่งเราทำอย่างคนอื่นเขาไม่ได้เราอะชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาเราเป็นคนที่ขี้เกียจเราเป็นคนชอบผัดวันประกันพรุ่งเราเป็นคนที่แบบคิดแต่ก็ไม่ยอมลงมือทำเราเป็นคนคือเขียนไปเลยค่ะเราไม่ต้องไปรู้สึกผิดกับตัวเองเลยนะเพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นเราคนเดียวไงที่เห็นคือแบบอะไรที่ที่เราคิดว่าเราไม่ชอบตัวเองเขียนไปเลยค่ะด้านหนึ่งเขียนเขียนเขียนไปเลยเหมือนกับแบบว่าเรามองคนอื่นเราอยากได้แต่เราก็ไม่ลงมือทำเราอยากเป็นสิ่งนี้นะคิดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีแต่ก็ให้ระบุด้วยนะคะว่าเราอยากทำสิ่งนี้มันคืออะไรเหมือนกับแบบเราอยากออกมาไลฟ์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ยังไม่ได้ออกมาไลฟ์สักทีเราอยากออกมาขายของแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เดือนที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้เริ่มทำสักทีเราอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการที่ออกมาสอนหรือว่าอยากอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้ทำสักทีให้เขียนตรงนั้นเรื่องนั้น เราจะได้เห็นไงคะว่าอ๋อสิ่งเนี้ยนะที่เราอ่ะอยากจะทำแต่เรายังไม่ได้ทำเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยบอกว่ามีสูตร อาหารสูตรขนมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากออกมาขายออนไลน์อยากออกมาขาย Delivery ใช่ไหมคะช่วงเนี้ยน่าจะขายดีแต่เราก็ยังไม่กล้าไงเราไม่รู้ว่าเราจะลงทุนตรงนั้นไปอ่ะกลัวจะขาดทุนคือเราอ่ะส่วนใหญ่สิ่งที่คนอ่ะไม่กล้าลงมือทำก็คือความกลัวเนี่ยค่ะกลัวขาดทุนกลัวไม่ประสบความสำเร็จกลัวล้มเหลวกลัวมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยยังทำให้เราอ่ะไม่ลงมือทำสักทีแล้วพอเพื่อนๆเขียนในด้านเนี้ยจนหมดแล้วนะว่ามีอะไรบ้างเนี่ยให้เราอ่ะก็มาเขียนอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะว่าอ๋อให้ให้เขียนในสิ่งที่ตรงกันข้ามเนี่ยเหมือนกับแบบว่าเราเป็นคนขี้เกียจนะเราก็มาเขียนด้านหนึ่งเลยว่าเราเป็นคนขยันคิดแล้วลงมือทำเลยคืออย่าไปเอาข้อจำกัดหรือว่าอะไรเนี่ยมาตีกรอบหรือว่าโอ๊ยเขียนแล้วมันจะยังไงให้ทำแบบนี้ไปก่อนนะคะเพราะว่าในกฎของกฎของแรงดึงดูดกฎของความสำเร็จแล้วก็ nlp โค้ชครูหลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกว่าวิธีนี้แหละนะที่จะทำให้ทุกคนน่ะสามารถทำในสิ่งที่เราอ่ะตั้งใจได้แล้วก็สามารถที่จะแบบ เหมือนหลุดจาก comfort zone หลุดจากชีวิตประจำวันที่เราคิดว่ามันอ่ะไม่ได้โดยให้เราอ่ะเหมือนมี mineset ใหม่อะค่ะ บางคนอ่ะบอกว่าเขียนด้านลบอ่ะได้เต็มเลยแต่พอให้กลับมาเขียนด้านบวกสิ่งที่ด้านตรงข้ามนะเขาบอกว่า ไม่รู้จะเขียนไปทำไมเขียนไปก็อย่างนั้นเขียนไปเหมือนหลอกตัวเองเขียนไปเหมือนแบบมันทำไม่ได้แต่อันเนี้ยนะถ้าใครทำอ่ะใครได้จริงๆนะคะเจี๊ยบก็ทำแบบนี้มาก่อนเหมือนบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะเราเป็นคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งใช่ไหมคะเราก็มาเขียนอีกด้านหนึ่งเลยว่าฉันสามารถลงมือทำได้เลยหรือว่าจากการผัดวันประกันพรุ่งเป็นอาทิตย์เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นผัดวันประกันพรุ่งแค่วันเดียวหรือแค่ครึ่งวันอะไรเงี้ยหรือว่าเราบอกว่าเราไม่กล้าไลฟ์ด้านเนี้ยเราก็มาเขียนเลยว่าฉันกล้าไลฟ์ฉันมั่นใจอีกด้านหนึ่งบอกว่าฉันอยากจะเรียนรู้ทักษะเนี้ยอยากจะเรียนภาษาเพิ่มหรือว่าอยากจะไปเรียนทำอาหารเพิ่มหรืออยากจะทำอะไรเพิ่มแต่ก็ยังยังแบบเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปไม่มีอะไรเลยให้เรามาเขียนอีกด้านหนึ่งเลยว่าฉันมี deadline แล้วฉันจะต้องทำสิ่งเนี้ยให้เสร็จภายในสามวันหรือว่าภายในเจ็ดวันภายในหนึ่งอาทิตย์อะไรพวกนี้คือให้เราอะเขียนด้านตรงข้าม แล้วเราจะได้รู้เลยว่าสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยคืออะไรถ้าเราได้แต่นึกแต่ในหัวนะคะมันก็เหมือนเมื่อก่อนเจี๊ยบก็นึกแค่แบบว่าเจี๊ยบอยากทำแบบนั้นเจี๊ยบอยากทำแบบนี้อยากทำสิ่งนั้นอยากทำอันนี้มันก็ไม่ได้ทำสักทีนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่นึกแต่ถ้าเราเขียนลงมาเลยนะเราจะรู้เลยว่าสิ่งนี้แหละนะเป็นสิ่งที่เราอ่ะน่าจะทำตั้งแต่ปีที่แล้วน่าจะทำตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่เราอ่ะยังไม่ได้ลงมือทำเราจะได้เอาพวกนี้นะคะมาทำอ่ะให้มันเป็นรูปเป็นร่างสักทีแล้วก็ข้อที่สองในการตั้งเป้าหมายที่ทรงพลังเลยนะคะก็คือว่าในด้านบวกๆในด้านความเชื่อใหม่ของเราที่เราทำแล้วเนี่ยไม่ว่าจะกี่ข้อ ยี่สิบสามสิบ ข้อเมื่อกี้นะคะให้เลือกมาแค่ห้าข้อก่อนเอาห้าข้อที่คิดว่าเราอ่ะจะสามารถลงมือทำได้เลยในตอนนี้ในวันนี้มีอะไรบ้าง อยากบอกว่าถ้าความขี้เกียจนะมันสามารถเปลี่ยนได้เลยนะว่าเราสามารถทำได้เลยในตอนนี้ก็ให้ติ๊กถูกไว้เลยหรือว่าวงกลมเอาไว้เลยว่าอันนี้เป็นข้อหนึ่งการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยอ่ะติ๊กไว้เลยหรือว่าการเรียนรู้ทักษะอะไรที่บอกเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปก่อนตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้เริ่มสักทีก็ให้มันเริ่มเลยแล้วก็ให้ติ๊กเป็นวงกลมไปเลยนะคะเป็นข้อที่สามสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เจี๊ยบก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องการตั้งเป้าหมายที่ทรงพลังสามารถย้อนได้แล้วก็แชร์เอาไว้ก่อนแล้วก็มาดูทีหลังได้เลยนะคะ อันนี้มันก็จะทำให้ทุกคนอะ ลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้จริงๆแล้วพอเราอะมาเลือกห้าข้อแล้วใช่ไหมว่าในสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆอะมันคืออะไรให้แยกมาเลยนะคะว่าห้าข้อนี้เราจะเริ่มต้นมันอะด้วยอะไรได้บ้าง อย่างบอกว่าเราอยากจะเริ่มไลฟ์สักทีเราอยากจะเริ่มขายของสักทีอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเริ่มอะไรได้บ้างเริ่มโดยการที่เราก็มองสินค้าก่อนว่าอันเนี้ยที่เราจะขายอ่ะมีอะไรบ้างที่ลูกค้าน่าจะสนใจก็คือคุณประโยชน์หรือว่าประโยชน์ในสิ่งที่ที่ลูกค้าจะได้รับใช่ไหมเราก็จะได้รู้เลยว่าอ๋อเราจะได้นำเสนออะไรแบบไหนได้บ้างแก้ปัญหากับลูกค้าในส่วนนี้อันไหนก่อนได้บ้างเพราะว่าถ้าเราออกมาแล้วบอกว่าฉันมีสินค้าอันไหนอันนี้อันนี้มาขายเลยอย่างเงี้ยบางทีอ่ะคนก็ยังไม่ซื้อในส่วนนั้นใช่ไหมคะเราจะต้องเอามาเหมือนแบบเอามา list ก่อนเลยว่าอะไรที่เราสามารถช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ก่อนอะไรที่เราสามารถที่จะทำให้ลูกค้าเห็นว่าเรามีสิ่งนี้และเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากเราได้บ้างในเมื่อเราอ่ะมีสินค้าแล้วอ่ะและจะทำให้เขาอ่ะมีชีวิตดีขึ้นยังไงใช่ไหมเราก็จะได้เอาสินค้าพวกนั้นอ่ะเอามาให้กับผู้คนเพราะบางครั้งอ่ะเราก็คิดว่าของของเราอ่ะเออมันก็เต็มตลาดแล้วมั้งหรือว่ามีคนขายเยอะแล้วมั้งเราก็ไม่กล้าที่จะขายแต่บางครั้งนะคะลูกค้าบางคนอ่ะเขายังไม่ได้เจอสินค้านั้นเลยเขายังไม่รู้ว่ามีสินค้านี้ในตลาดเพราะว่าอย่างการทำออนไลน์นะคะคนที่มาขายของในออนไลน์อ่ะก็ยังมีเปอร์เซ็นต์อ่ะบางคนที่เห็นว่าเยอะแล้วอ่ะแต่มันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่าผู้ซื้ออยู่ดียังไงผู้ซื้อเขาก็ยังต้องการสินค้าของคุณอยู่ถ้าคุณได้ออกมาขายออกมาบอกนะเขาได้เห็นคุณแล้วอ่ะเขาก็จะแบบอ๋อมีอันนี้ด้วยเหรอคุยกับคนนี้ได้นี่ คุยกับคนนี้ได้ด้วยนะเขาแบบ เขามีตัวตนนะเนี่ยฉันเจอเขาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็สามารถที่จะติดตามได้นะโอนเงินไปแล้วก็เหมือนกับเชื่อใจได้ว่าเราก็จะได้สินค้าเนี่ยเราก็จะกล้าที่จะออกมาไลฟ์ก็ที่จะออกมาขายมาบอกผู้คนว่าเราอ่ะมีสินค้าอันเนี้ยมันก็จะทำให้แบบเวลาเราลงรายละเอียดอะไรลงไปแล้วอ่ะเราจะมีความมั่นใจมากขึ้นเราจะไม่กล้าแบบคือเราจะไม่ได้กลัวค่ะไม่ใช่ว่าคือเราจะกล้ามากขึ้นไงเราจะไม่กลัวในการที่เราอ่ะจะทำในสิ่งต่างๆเมื่อเราอ่ะได้เป้าหมายข้อแรกแล้วใช่ไหมว่าให้เราเปลี่ยนความเชื่อจากสิ่งที่เราอ่ะคิดลบกับตัวเองว่ามีอะไรบ้างว่ามันแบบมันไม่โอเคอะไรแบบไหนอ่ะเปลี่ยนมาเป็นความเชื่อที่เราอ่ะโอเคกับตัวเองแล้วแล้วก็พอมาข้อที่สอง การตั้งเป้าที่ทรงพลังข้อที่สองก็คือว่าให้คุณ list มาห้าข้อใช่ไหมคะแยกมาเลยว่าอะไรอ่ะตอนนี้ที่สามารถทำได้บ้างแล้วพอคุณนะเห็นว่าห้าข้อนี้ ที่คุณสามารถทำได้เลยและให้คุณนะคะมาที่การตั้งเป้าในข้อที่สามก็คือว่าให้คุณน่ะเอาสิ่งพวกนี้นะมาแบบกำจัดขีดจำกัดอะทุกอย่างออกไปให้หมดเลยเหมือนแบบข้อแรกคุณบอกว่าคุณอยากจะคุณอยากจะเลิกขี้เกียจคุณอยากจะทำทันทีคุณนึกแล้วก็อยากจะลงมือทำเลยอะเป้าหมายอันเนี้ยเป็นสิ่งอะที่คุณอะอยากจะหลุดให้ได้อะในข้อแรกอันเนี้ยคุณก็ต้องบอกว่าและขีดจำกัดอะตอนนี้มันคืออะไรก็คือตัวเราเองไงเราไม่ยอมลุกออกมาทำสักทีเราไม่ทำอะไรสักทีมันเหมือนกับแบบว่าคือศาสตร์หนึ่งของ nlp เลยนะคะเขาบอกว่าให้คุณเริ่มทำเลยก่อนสิบเจ็ดวินาทีหรือว่าถ้าภายในสามวินาทีเนี่ยก็จะดีมากเลยให้คุณลุกออกมาทำเลยอ่ะเหมือนกับแบบไม่ต้องผ่านกระบวนการคิดในสมองอะไรมากอ่ะเพราะถ้าผ่านมากนะมันเหมือนแบบพอคิดแล้วคิดอีกคิดอีกคิดอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเออเอาไว้ก่อนแล้วกันก็กลายเป็นแบบก็ขี้เกียจเหมือนเดิมก็ผัดวันเหมือนเดิมอันเนี้ยมันจะทำให้คุณอ่ะลุกขึ้นมาทำได้เลยและอย่างถ้าคุณนะบอกว่าอยากจะเลิกผัดวันประกันพรุ่งอยากจะทำทันทีใช่ไหมคะมันก็เหมือนกันต้องลุกออกมาทำทันทีเลยเนี่ยหรือว่าอยากจะออกมาไลฟ์อยากจะทำอะไรนะถ้าคุณมีข้อมูลในหัวแล้วอะมีสิ่งที่อยากจะพูดอยากจะคุยกับผู้คนแล้วอะก็ให้คุณกดกล้องแล้วก็พูดเลยไม่อย่างนั้นนะคะไม่งั้นคุณก็จะบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกันคุณก็จะไม่ได้ทำคุณก็จะบอกว่าเดี๋ยวติดงานแล้วก็มันก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปมันก็ทำให้เป้าหมายของคุณอะเลื่อนไปอีกอยู่ดี ถึงคุณจะบอกว่าก็ไม่เป็นไรเอาเอาไว้ก่อนก็ได้หรือเอาไว้ก่อนมันก็จะเป็นคำพูดที่ติดปากนะคะในศาสตร์ของ nlp นะเขาก็จะบอกเลยว่ามันจะกลายเป็นนิสัยของเราอะถ้าเราไม่ทำทันทีหรือว่าเราไม่ลงมือทำเห็นว่าสิ่งพวกนั้นอะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็ไม่เห็นความสำคัญของมันนะทุกอย่างมันจะกลายเป็นนิสัยของเราเลยแล้วเราก็จะมาแบบมาเบื่อกับตัวเองมาบ่นกับตัวเองอีกว่าทำไมอะทำไม่ได้อะไรก็ยังไม่สำเร็จอะไรมันก็ยังไม่โอเคสักทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นเหมือนการปลูกฝังจากความคิดไปแล้วอะค่ะเพราะว่าเราคิดเนี่ยมันก็จะเป็นการลงมือทำใช่ไหมคะเพราะสิ่งที่เราคิดอะเราก็จะเป็นการลงมือทำแบบนั้นพอลงมือทำแบบนั้นนะไม่ว่าจะเราจะเป็นคนขยันหรือคนขี้เกียจหรือว่าเราอะเป็นคนที่พูดจายังไงเป็นคนที่แสดงออกยังไงทุกอย่างเป็นการกระทำแล้วก็จะออกมาเป็นนิสัยของเราเองเราอยากจะเป็นคนที่มีนิสัยในการประสบความสำเร็จในทุกๆที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราคิดแล้วก็ได้ลงมือทำแม้ว่ามันจะเล็กๆน้อยๆไปก่อนอย่างเงี้ยแต่เราก็ถือว่าเราก็เป็นคนสำเร็จแล้ว อย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราตั้งเป้าว่าเราอยากจะออกมาไลฟ์แล้วเราก็ได้ไลฟ์จริงๆเราก็เป็นคนสำเร็จแล้วนะคะเพราะว่าการที่เราอ่ะจะสำเร็จอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งใหญ่โตเป็นสิ่งใหญ่อะไรมากมาย แบบที่เราจะต้องคิดแบบเออมันจะต้องเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้นะเพราะว่าความสำเร็จของเราอะไม่ว่าจะอะไรเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราทำในทุกๆวันเป็นการตั้งเป้าแล้วเราก็ทำสิ่งนั้นอะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราสำเร็จเนี่ยในทุกๆวันมันก็เหมือนว่ามันจะมารวมกันแล้วก็จะกลายเป็นเป้าหมายใหญ่เป็นสิ่งที่เราอะอยากจะได้อันเนี้ยคือมันเป็นทฤษฎีที่หลายคนก็รู้ว่าการทำทุกวันการตั้งเป้าเล็กแล้วก็จะสามารถดำเนินไปให้เป็นเป้าใหญ่ได้แต่อะไรล่ะที่มันมาฉุดรั้งเราอ่ะที่ไม่ยอมทำเป้าเล็กอันนั้นอ่ะให้สำเร็จในทุกในทุกๆวันก็คือการตั้งเป้าหมายไงคะคุณจะต้องมีการตั้งเป้าที่ให้มาให้มันอ่ะมีพลังมีแรงกับคุณจริงๆเพราะถ้าคุณตั้งเป้าและทุกอย่างมันอ่อนแรงนะคุณก็จะไม่มีกำลังใจในการทำอะไรเลยสวัสดีทุกคนเลยนะคะ คุณก็จะเหมือนไม่มีแรงบันดาลใจอ่ะไม่มีอะไรมางัดตัวคุณให้ลุกขึ้นมาไม่มีไม่มีแบบเหมือนเราจะต้องมี growth mineset นะแล้วก็จะต้องมีอะไรที่จะทำให้แบบดึงทั้งศักยภาพดึงทั้งตัวเองดึงทั้งจิตใจดึงทั้งดึงทั้งสมองดึงทั้งความคิดทั้งไอเดียทั้งทุกอย่างอะที่มันขึ้นมาเพราะบางทีหลายคนอะบอกว่าอยากจะคิดไอไอเดียใหม่อยากจะทำอะไรใหม่แต่ก็บอกว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันแบบขี้เกียจคิดคืออันเนี้ยหลายคนก็อยากก็จะพูดแบบนี้เมื่อก่อนเจี๊ยบก็จะเป็นแบบนี้นะคะขี้เกียจคิดเอาไว้ก่อนขี้เกียจคิดมันก็เลยกลายเป็นแบบ นิสัยติดตัวมันก็จะทำให้อะไรอะไรก็ไม่สำเร็จไงแต่พอเราเป็นคนใหม่แล้วนะเรามี growth mineset เรามีเป้าหมายของเราแล้วเราก็อยากจะทำสิ่งนั้นนะให้สำเร็จเราก็เปลี่ยนเลยนะคะเอาสิ่งที่เรียนรู้มาพอเราคิดอะไรได้ปุ๊บเราอยากทำอะไรให้ก็ให้ลงมือทำเลยถึงแม้เราจะบอกว่าตอนนี้มันมันยังไม่มีเวลานะหรือว่าเรายังไม่พร้อมเรายังเตรียมตัวได้ไม่ดีอะไรสักเท่าไหร่เลยแต่ถ้าเราคิดแล้วแล้วเราได้ลงมือทำแล้วอ่ะนั่นอ่ะก็คือการที่เราอ่ะภูมิใจในตัวเองแล้วเราก็จะรู้สึกดีกับตัวเองด้วยว่าสิ่งที่เราคิดแล้วเราก็ได้ลงมือทำนะเราไม่ได้คิดอย่างเดียวอย่างเงี้ยเพราะทุกอย่างอ่ะมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างจากความคิดไม่ได้ใช่ไหมคะแบบการที่คิดอย่างเดียวไม่ได้ถ้าเราคิดและลงมือทำในทุกๆวันด้วยเนี่ยสิ่งที่ได้กับตัวคุณเองเลยนะก็คือความภูมิใจแล้วก็ความรู้สึกดีกับตัวเองอ่ะถ้าเรารู้สึกดีกับตัวเองในทุกๆวันแบบเนี้ยเราก็เหมือนแบบเราก็อยากที่จะหาอะไรที่จะทำอยากหาอะไรที่แบบทำให้เราเรียนรู้แล้วก็เติบโตพัฒนาศักยภาพแล้วก็อยากที่จะเอาสิ่งใหม่ๆที่เราได้เรียนรู้มาลงมือทำอีกเรื่อยๆเรื่อยๆไม่งั้นนะถ้าเรายังเหมือนอยู่แต่กับความคิดอยู่แต่กับเป้าหมายแต่ก็ไม่กล้าที่จะลงมือทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตัวเราอ่ะเป็นคนที่จะรู้สึกแย่และเรามันเหมือนจะแบบมีทั้งความจมดิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ความความรู้สึกแล้วก็อารมณ์เราอ่ะมันจะถอยหลังถอยหลังถอยหลังมันเหมือนแบบกลับไปอยู่ในมุมมืดของตัวเองอีกอ่ะเราอ่ะตั้งใจที่จะเอาตัวเราอ่ะออกมาทางแสงสว่างออกมาในปลายอุโมงค์แล้วอ่ะและเราก็อยากที่จะแบบหลุดแล้วก็อยากจะทำสิ่งนั้นอ่ะให้สำเร็จจริงๆ บางทีอ่ะการที่แบบเราบอกว่าอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้หรือว่ามันยังติดนั่นติดนี่ก็คือการที่เรายังมีขีดจำกัดในตัวเองไงคะเรายังคิดแล้วก็เอาความคิดตัวพวกนั้นอ่ะมาเป็นตัวขวางกั้นในตัวเองอย่างที่บอกไปเลยนะคะว่าการตั้งเป้าหมายที่ทรงพลังเนี่ยข้อแรกคุณจะต้องเปลี่ยนความเชื่อลบๆของคุณให้เป็นความเชื่อบวกก่อนและเอาความเชื่อบวกพวกนั้นเหล่านั้นน่ะแยกมาห้าข้อคัดออกมาเลยว่าห้าข้อแล้วเมื่อคุณทำห้าข้อนั้นน่ะได้คุณก็ค่อยๆทำที่เหลือเพิ่มไปเรื่อยๆอีกว่าคุณน่ะอยากทำอะไรเพิ่มอีกเพราะว่าถ้าคุณได้ทำสักข้อสองข้อแล้วแล้วประสบความสำเร็จใช่ไหมคุณจะเห็นแล้วว่าสิ่งที่คุณคิดไว้อะมันก็ทำได้ความสามารถของคุณก็จะเริ่มขยายใหญ่ขึ้นขีดจำกัดหรือสิ่งที่คุณบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันก็จะค่อยๆจางลงจางลงเหมือนเมื่อก่อนนะคะเจี๊ยบก็จะบอกว่าคือเจี๊ยบว่าขี้อายไม่กล้าออกมาพูดการไลฟ์อย่างเงี้ยคงเป็นไปไม่ได้สำหรับเจี๊ยบเลยเจี๊ยบก็จะไปทำอย่างอื่นที่จะแบบที่เหมือนหลีกเลี่ยงอ่ะเป็นข้ออ้างเป็นอะไรต่างๆที่จะบอกว่าฉันไม่ต้องไลฟ์ก็ได้ฉันไม่ต้องออกมาทำอะไรพวกนี้ก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะเหมือนกับแบบโลกออนไลน์อ่ะบอกให้เราทุกคนต้องออกมาไลฟ์โลกออนไลน์บอกให้เราทุกคนต้องออกมาสร้างตัวตนออกมาให้อะไรกับสิ่งที่ทำให้เราอ่ะสามารถที่จะแบบทำอะไรต่อยอดจากนี้ได้อ่ะเราก็จะมีแบบเหมือนเราจะหาหาอะไรอ่ะที่มาเสริมความคิดแล้วก็เสริมความเชื่อของเราว่าเฮ้ยการที่เป็นคนขี้อายก็ออกมาพูดได้นะการที่เป็นคนที่ไม่กล้าเราก็กล้าได้นะการที่เราเหมือนติดนั่นติดนี่เราก็สามารถทำได้นะแล้วก็ค่อยๆทำไปค่อยๆทำไปวันแรกเราอาจจะแบบพูดติดตะขุกตะกากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรทุกอย่างอ่ะมันเป็นการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนได้ถ้าเพื่อนๆนะคะคิดแบบนี้กับตัวเองนะแล้วก็ไม่ต่อว่าตัวเองไม่เอาคนนั้นคนนี้มาเปรียบเทียบไม่อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะทำให้เพื่อนๆอ่ะสามารถที่จะไปในจุดที่อยากจะไปได้เพราะว่าหลายคนอ่ะชอบเอาตัวเองในวันนี้ในวันเริ่มต้นอ่ะไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาอะทำมากันตั้ง ห้าหก ปีแล้วบางคนทำมาเป็นสิบปีแล้วแล้วเขามาทำมาทำต่อยอดของเขาอ่ะมันก็จะสำเร็จแบบง่ายๆแล้วก็รวดเร็วแล้วเราก็จะมารู้สึกนอยกับตัวเองว่าฉันทำแล้วก็ยังไม่เห็นได้อะไรกับเขาเลยคือเราไม่เห็นในวันแรกที่เขาทำไงคะเราอ่ะเห็นวันที่เขาอ่ะออกมาเป็นณปัจจุบันแล้วไงแล้วเราก็จะชอบไปเปรียบเทียบตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เราอ่ะรู้สึกแบบว่าเราคงทำไม่ได้อย่างเขาหรอกเราเราอยู่แค่นี้ก็ดีแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้เราอยากจะได้อะไรที่แบบให้กับครอบครัวให้กับสังคมที่มากกว่านี้ใช่ไหมคะตรงเนี้ยสำคัญมากเลยนะว่าเราอ่ะจะต้องมีเป้าหมายที่ทรงพลังแล้วก็ต้องแบบขีดจำกัดของเราอ่ะจะต้องทะลุขีดจำกัดอ่ะนั้นให้ได้จะได้มากได้น้อยยังไงอ่ะแต่ถ้าเราได้ในทุกๆวันแบบนี้มันจะทำให้เป็นการเพิ่มความมั่นใจและจะทำให้เราอ่ะกล้าที่จะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ เหมือนประสบความสำเร็จมากขึ้น ถึงแม้จะมีคนรอบข้างที่ไม่เห็นด้วย มีใครที่มามาบอกว่าออกมาทำอะไร หรือว่ามีคนที่มาบอกว่าทำไปอ่ะก็ไม่ได้อะไรหรอก คนเขาออกมาทำกันเยอะแยะแล้ว อันเนี้ยหลายคนก็จะติดอยู่กับตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่เราไม่รู้หรอกนะว่าวันหนึ่งที่เราออกมาทำจริงๆอ่ะ เราจะก้าวหน้าไปได้มากขนาดไหน เราจะได้อะไรในสิ่งที่เราไม่ได้ อย่างน้อยก็จิตใจเราเองไงคะ เราอ่ะ เหมือน เหมือนออกมาจากความกลัวในจิตใจของเราอ่ะ เราออกมาจากในสิ่งที่เราอ่ะ เหมือนเหมือนขังอ่ะ ความรู้สึกเอาไว้อ่ะ เราหลุดออกมาจากตรงนั้นได้แล้วอ่ะ แต่แล้วผลด้านนอกเนี่ย มันจะเป็นยังไงอ่ะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เราอ่ะสามารถทำให้จิตใจ ทำให้ความกลัว ทำให้อะไรที่มันโดนฝัง โดนขัง โดนอะไรที่แบบ เรารู้สึกอึดอัดข้างในอ่ะ เราเอาตรงเนี้ยออกมาได้แล้ว ตรงนี้แหละค่ะที่มันสุดยอดแล้วมันก็ที่สุดเลยอ่ะ ที่มันเป็นตัวเราจริงๆอ่ะ ไม่งั้นนะ การที่เราอ่ะไปฟังคนนั้นคนนี้มา ซึ่งเขาหวังดีอ่ะ แต่ลึกๆเราอ่ะอยากจะทำอะไรแล้วเราก็ไม่กล้าทำก็ตรงนี้แหละค่ะ ถ้าเราเอาตัวเราที่เป็นข้างในออกมาได้นะ ความรู้สึกอึดอัด หงุดหงิด หรือว่าไม่สบายใจตรงนั้นอ่ะ มันจะคลาย มันจะผ่อนจริงๆเลยอ่ะ แล้วเราจะยิ้มได้จากข้างในเลยว่า เฮ้ย ฉันก็ทำได้นะ ฉันก็แบบ ฉันก็เป็นตัวของตัวเองได้นะ ถึงแม้วันนี้มันจะได้ผลลัพธ์แค่ไหนก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นไร แต่ยังไงฉันก็ยิ้มกับตัวเองข้างในแล้วอ่ะ ฉันก็มีความสุขกับตัวเองข้างในแล้ว เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆอ่ะ สามารถไปต่อได้ในทุกๆวันทุกๆวัน มันจะเป็นแรงที่แบบมันเป็นแรงฮึดอ่ะ เป็นแรงงัด เป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจ เป็น mineset เป็นความเชื่อ เป็นชีวิตใหม่ เป็นความหมายใหม่ เป็นอะไรทุกอย่างเลยอ่ะ ที่เราอ่ะ ไม่เคยได้จากสิ่งที่เราอ่ะไม่เคยทำ เมื่อเราลงมือทำแล้วนะคะ เราจะเจอความหมายในชีวิตอ่ะในระหว่างทาง เราไม่รู้เลยว่าเราอ่ะ จะเจออะไรบ้างในแต่ละวัน แต่ถ้าเราได้ลงมือทำนะ เราจะเจอวิธีการใหม่ๆ เราจะได้ความหมายกับชีวิตใหม่ เราจะเจอชีวิตใหม่ เราจะเจอรอยยิ้มอันใหม่ของเรา เราจะแบบ เจอโลกใบใหม่ของเรา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นโลกใบเดิม โลกใบใบเดียวกับที่เราอยู่กับคนอื่นนี่แหละ แต่มันเป็นโลกใบใหม่ที่เราไม่เคยเห็นเลยว่า เฮ้ย แค่เราออกมาทำอะไรแค่นี้เนี่ยนะ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนแบบมันสดชื่นแบบที่ไม่เคยอ่ะ ไม่เคยคิดว่าจะได้รับแบบนี้มาก่อน ให้เพื่อนๆนะคะ หลุดออกจากความกลัว ความที่ไม่กล้า หรือว่าสิ่งที่คิดแล้วก็ไม่ได้ทำสักทีเนี่ย ออกมาทำอะไร อะไรก็ได้ เล็กๆน้อยๆที่อยากจะทำอ่ะ เพื่อนๆทุกคนอ่ะ จะได้โลกใบใหม่ โลกที่เห็นแต่ความสวยงาม โลกที่มีแต่ความสดชื่น โลกที่มีแต่ความน่าอยู่อ่ะ ในส่วนตัวเลยนะ ที่แบบคนอื่นไม่สามารถที่จะมองเห็นได้เลยจากการที่ลงมือทำอ่ะถ้าเราอ่ะอยากได้ชีวิตใหม่ ถึงแม้มันจะเป็นชีวิตใหม่ที่อยู่ภายในของเราเองนะ มันยังไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกเลยนะ เรายัง เรายังอยู่แบบ อยู่บ้านหลังเดิมใช้รถคันเดิมอยู่ที่ทำงานแบบเดิมเจอเพื่อนคนเดิมคือเป็นโลกภายนอกที่เราอยากยังอยู่แบบเดิมแต่โลกภายในของเราอ่ะเราอ่ะจะมีความสดชื่นมากขึ้นจะมีความรู้สึกดีๆเห็นความรักเห็นความเข้าอกเข้าใจเห็นเลยว่าสิ่งต่างๆอะไรพวกนี้ที่เข้ามามันไม่สามารถที่มากระทบความรู้สึกที่จะทำให้เราแย่ลงได้เลยเพราะเราอ่ะมีโลกใบใหม่มีอะไรที่มาห่อหุ้มปกป้องและทำให้เราอ่ะเหมือนแข็งแกร่งแล้วก็เข้มแข็งมากกว่าเดิมเยอะเลยโดยที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราในวันนี้แตกต่างจากเราในเมื่อสิบปีที่แล้วหรือยี่สิบปีที่แล้วได้ยังไงจากคนที่หดหู่อะไรก็แบบเห็นอะไรก็หดหู่เห็นอะไรก็คิดลบเห็นอะไรก็ชอบโทษว่าตัวเองแต่ในวันนี้เราได้มาเป็นคนใหม่แค่เนี้ยเพื่อนๆก็ได้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตแล้วว่าเราอยากจะทำอะไรอ่ะเราก็สามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้เลยเราก็ทำในจิตใจของเราก่อนก็ได้ไงการที่เห็นภาพตัวเองประสบความสำเร็จเห็นความรู้สึกเห็นอะไรดีๆที่เราอะได้ในสิ่งนั้นแล้วอะเราก็จะค่อยๆต่อยอดจากความรู้สึกหรือจากภาพหรือจากสิ่งที่เราเห็นอันนี้เองอะโทนี่ โรบินหรือว่าไบรอันเทซี่หรือว่าคนสำเร็จแล้วก็โค้ชกูรูหรือว่าหลายๆคนเขาก็บอกมาเหมือนกันนะคะว่าการที่เราอยากจะได้ชีวิตที่เราอยากได้เนี่ยเราก็ต้องทำจิตใจของเราภายในอ่ะให้สวยงามให้สดชื่นให้เห็นแต่สิ่งดีๆก่อนไม่อย่างนั้นนะถ้าภายในของเราอ่ะมันยังขุ่นมัวแล้วมันก็แบบไม่โอเคอ่ะโลกภายนอกเราเป็นยังไงเราก็จะแบบ มันก็จะยิ่งมันก็จะเหมือนเดิมหรือไม่ก็จะยิ่งแย่ลงอ่ะแต่ถ้าเราทำภายในของเรานะคะให้มันมีแต่ความรักแล้วก็ความเข้าอกเข้าใจการปล่อยวางบางอย่างที่เราไม่อยากจะรับมันเข้ามาแล้วก็การแบบเหมือนการเข้าใจโลกอ่ะเข้าใจชีวิตแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่มันเป็นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการให้อภัยทั้งกับผู้อื่นให้กับตัวเองกับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะเดินหน้าต่อไปได้มันจะไม่ทำให้เราอ่ะอยู่กับที่หรือว่าฉุดรั้งตัวเองอ่ะอยู่ที่เดิมเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะที่จะทำให้เรามีชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จไม่อย่างนั้นนะตั้งเป้าไปแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีความสำคัญอะไรแล้วเราก็จะทิ้งเป้าหมายนั้นไปแล้วเราก็ไม่ลงมือทำในสิ่งที่เราอ่ะอยากได้สักทีแล้ววันหนึ่งอ่ะมันจะทำให้เราแบบพอมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็จะมาย้อนกลับมาว่าไม่น่าเลยรู้งี้น่าจะอย่างนั้นอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เจี๊ยบก็เลยมาบอกเทคนิคการตั้งเป้าที่ทรงพลังเลยนะคะสามเทคนิคเลยให้เพื่อนๆนะทำแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆแรกๆมันอาจจะแบบเบื่อๆหรือว่าอะไรกับตัวเองหน่อยนะทำไมจะต้องมานั่งเขียนมานั่งดูมานั่งทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะเหมือนทุกอย่างอ่ะจะเป็นอัตโนมัติแล้วเราจะสามารถทำได้เลยเหมือนแบบแค่นั่งเฉยๆแล้วก็นึกได้เลยเอ้ยฉันจะต้องทำอันนี้นี่นะทำเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดแบบนั้นแบบนี้ไว้อยากจะติดต่อคนนั้นคนนี้หรือว่าอยากจะอ่านหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้อะไรเงี้ยก็หยิบมาทำเลยมันจะเป็นอัตโนมัติสำหรับทุกๆคนเลยนะคะที่จะสามารถก้าวหน้าแล้วก็ดำเนินต่อไปที่จะให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ได้ ก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยแล้วก็ inbox ไว้ได้เลยนะคะ และเจี๊ยบก็จะเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดกฎความสำเร็จแล้วก็ nlp อย่างเงี้ยมาส่งต่อแล้วก็มาคุยกับเพื่อนๆแบบนี้อีก แล้วถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ที่แบบใต้ใต้ไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาคุยกันใหม่ แล้วมาเจอกันใหม่ใน day ต่อๆไป แล้วถ้ายังไงแล้วเรามาเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังและเข้าเข้ามารับชม สามารถแชร์ไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยเขามาเขาจะได้รู้เลยว่าสิ่งที่เขาอยู่ในวันนี้เขาสามารถหลุดออกจากกรอบในตัวของเขาเองอ่ะได้ยังไง แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย